สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ หน้าปากซอยพระราม3นะฮะ ซอย79ตรงนี้นะฮะเนี่ย นี่นะครับ ตรงนี้รถติดพอสมควรเลยนะฮะช่วงนี้ สายๆนะ
แนะนำมานะครับ
วันนี้ผมพาเพื่อนมาคนนี้เป็นอาจารย์ผมเลยเนี่ย
โอ้
เป็นอาจารย์เป็นอะไรนะสอนผมขี่จักรยานเลย
ครับ
ไม่ใช่สอนผมหรอก
ไม่ได้สอนแนะนำดีกว่าพี่
ผมขี่จักรยานเป็นอยู่แล้ว
ครับ
แต่คุณอ่ะเป็นคนเอาเสือหมอบเข้ามาในบ้านผมคนแรกเลยนะฮะเป็นเสือหมอบพับ จนทำให้ผม
ดีใจดีใจ
ต้องมาขี่จักรยานจนถึงทุกวันนี้นะฮะนี่ผมเลยพาเขามาชมผมพาเขาเห็นเขาบอกอยากได้เสือหมอบ
ขอบคุณ อยากได้เสือหมอบผมตอนนี้ผมเหมือนกับว่า
คุณขายไปหมดแล้ว
ขายหมดแล้วไม่เหลือสักคันละ
คุณ เป็นนักโมเลยเนี่ย คุณเอาตั้งแต่เฟรมเอาตั้งแต่ชุดขับมาใส่จานใส่
ครับ
เบรก
ครับ
ทำหมดเลย
ทำหมดเลย
ใส่ลูกปืนเป็นเม็ดๆเรียงลูกปืนเป็นเม็ดๆเลยใช่ไหม
ทำได้ทำได้ทำได้ เอาแล้วแต่ว่าชอบแบบไหน
ฮะอันนี้วันนี้ผมก็เลยนึกถึงคุณ
ครับ
พามาดูเห็นคุณบอกว่าอยากได้พวกเสือหมอบ
อยากได้อยากได้
เพราะคุณจะกลับมาขี่จักรยานอีกครั้งอันนี้คุณหยุดขับไปหยุดขี่ไปหลายวัน
ก็
หลายปีแหละไม่ใช่หลายวันน่ะ
หลายปีเพราะว่าตอนนั้นลูกซ้อมว่ายน้ำก็เลยไม่ได้ไปนั่น
วันนี้ผมก็เลยพามาชมทางนี้นะฮะเนี่ยซอยพระราม3
ครับ
79นะฮะเข้ามาทางนี้
พระรามสามใช่ไหม
ใช่พระราม3 79ซอยตรงนี้แหละเนี่ยอยู่ใต้ทางด่วนเลยนี่แหละ
ใต้ทางด่วนใช่ไหม
เขากำลังก่อสร้างอะไรกันเยอะแยะเลย
ครับ
ก็คือเดี๋ยว
เดี๋ยวนะที่นี่เป็นยังไงนะพี่ช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อย
วันนั้นผมมาซื้อที่นี่3คันแล้วนะ จากการที่ซื้อคุณไปคันหนึ่งอ่ะแล้วผมก็มาซื้อที่นี่อีก 3
ครับ แล้วพี่รู้ได้ไงว่ามันอยู่ตรงนี้
ฟุกผมหลบรถมันติดผมหลบเข้ามาทางซอยเนี่ยแล้วผมก็มาผ่านผมหู
อ่า
เฮ้ยเยอะ
เออ
ตอนนั้นผมยังไม่ค่อยรู้จักเลยว่ายี่ห้ออะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าครับ
เนี่ยก็เลยพามาดูนี่เป็นโกดังนี่ฮะ
ชุด ขับอะไรนี้ก็ยังแต่ก่อนก็ยัง
โอ้ไม่รู้เรื่องเลย
เริ่มต้น ใหม่แต่ตอนนี้ก็
แต่ก่อนอ่ะผมมาถ่ายทีแรกอ่ะเขาบอกราคาหลักหมื่นอ่ะ
ครับ
เขาบอกราคาเป็นหมื่นผมยังตกใจเลย
แพงไปไหม
รถมันเป็นหมื่นเลยเหรอ
เออแต่ที่จริงแล้วราคาเป็นหลักแสน
แต่ต อนผมได้มาเรียนรู้ได้ไปดูราคาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
จะเห็นได้ว่าเราซื้อหลักหมื่นแต่ราคา
ที่จริงแล้วมัน
มันอ่ะ 4-5 หมื่นอัพ
ใช่ชุดขับเนี่ย
เนี่ยอย่างเช่นไทย
บางทีมันเป็นชุด101เนี่ย
อันเนี้ยผมต้องถามคุณละเพราะผมก็ยังไม่ได้รู้ขนาดนั้น
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยเทครุ่นไหนรุ่นไหนตอนแรกผมไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
อ่า
ผมไม่รู้เรื่องเลยใจแอนอะไรเงี้ยยี่ห้อเนี่ยผมแทบไม่รู้เลย
ครับ
ผมรู้แต่เฟสสัน รู้แต่แอร์
LA
อะไร BMX
อ๋อเออ
ผมขี่ BMX ก็เป็นพวกอะไรนะ LA
LA อ่ะ
แล้วก็ Halo
เออ
BMX Halo
อาจารย์จระเข้เลยไหมพี่
นั่นแหละจระเข้เฟสสันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ
LA
อ่า
อะไรนะพวกเทอร์โบซื้อให้ลูกขับที่โลตัส
ครับ อืม
ผมไม่เคยเจอแบบนี้เลย
อ่าไม่เคยเจอ
ตอนผมมาเจอเนี่ย
ครับ
ตอนแรกผมก็ยังไม่ได้สนใจผมถ่ายไป
ครับ
ผมก็มาดูเฉยๆ
ครับ
แต่ตอนหลังตอนคุณเอาจักรยานเสือหมอบให้ผมขี่อ่ะ
อ่ะ
ผมก็ค่อยไปศึกษาว่าโอ้เสือหมอบมีอะไร
เริ่มค่อยๆเรียนรู้ไป
ผมก็ไป search ดู
ครับ
อย่างผมเห็นผมก็กลับมาดูคลิปที่ผมทำ
อ่า
เฮ้ยเทค
ใช่
ผมก็ไปดูในเว็บ
ครับ
เทค โอ้โห 4-5 หมื่น
40,000ของใหม่ไม่ต้องพูดถึงนะพูดถึงใหม่ไม่ต้องพูดถึง
ใช่ ผมก็เลย เราเคยมาดูผมก็เลยมาดูอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้เป็นแค่ทางเลือกเป็นทางเลือกให้กับคนที่
ใช่
งบไม่ถึงแต่อยากได้ของดีราคาถูกก็มาที่นี่ได้
อยากได้ของดีใช้ไปสักพักหนึ่งก่อน
ครับ
มันไม่ใช่ว่า
ไม่ใช่ว่าเลวร้ายขนาดนั้น
ใช้ไม่ได้ก็คือว่า อาจจะงบน้อยแต่อยากจะขี่จักรยานก็เลยอยากแต่งบไม่พอ
ใช่ ครับ
ลงทุนเริ่มลงทุนหลักหมื่นก่อน
อือฮึ
หรือว่า
ได้
ใครจะไป ลงทุนทีเดียวครึ่งแสน
โอ้ยเงินเยอะนะช่วงนี้ยิ่งโควิดมายิ่งลำบาก
อ่ะ บางทีซื้อให้ลูก ลูกจะขี่จริงหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้จะขี่จริงเปล่าไม่รู้
<laughs> ขี่ไปอาทิตย์สองอาทิตย์เลิก
ครับ
ไปกันใหญ่ใช่ไหม
เนี่ ยพวกเนี้ย ชุดนี้เป็นใจแอนใช่ไหมชุด
อ่า
105แต่มันก็ไม่ได้เต็ม
ไม่กรุ๊ป
ไม่เต็มกรุ๊ปอันนั้น
มือก็ 105นะ
อันนั้น ใช่ครับ แต่ก็ไอตัวหลักอานนั้นก็เป็นคาร์บอนนะพี่
ใจแอนใช่ไหม
คาร์บอนนั่นอ่ะ
เนี่ยคันละอย่างเงี้ยคันละหมื่นกว่าบาท
อืม ใช้ได้ใช้ได้
มันก็มีหลายราคาก็คือหมื่นจนถึง 20,000 ถ้าคาร์บอนก็ถ้าเฟรมคาร์บอน
ตอนนี้ของ มีน้อยใช่ไหมพี่
นี่ก็เยอะแล้วนะ
เยอะไหม
คุณว่าเยอะไหมล่ะคุณเคยเห็นเยอะอย่างนี้ไหมล่ะ
ไม่เยอะไม่เคยเยอะ
เคยไปเห็นร้านขายเสือหมอบที่ไหนมีรถเยอะเท่านี้ไหมล่ะ
ยังไม่เคยนะ
ฮะ
ยังไม่เคยนะ
อะไรเงี้ยเมียวเมียวเมียววันนี้เจ้านายไม่มาเมียวเมียวอันนี้วันนี้พี่เช้งไม่มาโหถ้าพี่เช้งมาน้ำไหลไฟดับเลย
ถ้าเยอะเยอะ มัน จริงอ่ะ
นะฮะ
เนี่ยมันมี
นะวันนี้พี่เช้งไม่มาเนาะ ป่วยซะแล้ว <laughs> อันนี้ก็เลยพี่อะไรครับ พี่ไม่เคยออกกล้อง <laughs> ไม่ชอบออกกล้องใช่ไหมไม่เหมือนพี่เช้งนะ นี่นะฮะ อันนี้ก็เลยพาเดี๋ยวขออนุญาตพาเพื่อนดูจักรยานนะครับ เนาะ
ไทก้าไทก้า
อันนี้เนี่ยคุณทำไปผมขอคุณอธิบายไปผมขอ เขาเรียกว่าอะไรวะขอฝากด้วย
ครับ
คุณอธิบายไปผมขอถ่ายด้วย
<laughs> ได้พี่
จริงๆผมยังไม่รู้ขนาดนั้นเนี่ยอย่างเนี่ยต้องถ้าพี่เช้งแกมานะแกจะบอกโอ้นี่
แกอยู่ทุกวันแกอยู่ทุกวันอ่า
คาร์บอนเยอะเยอะ อันนี้กี่เกียร์กี่เกียร์แกบอกราคาได้ทุกคันเลย
อ่า ครับ
13,500แกได้ถึงขนาดหลัก
อืม
13,500อะไรอย่างนี้ไง
อ๋อ
ใช่ไหม
เนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ชุดขับ
อันนี้คุณดูเป็น
ไทก้า105ใช่ไหมแต่มันก็มันเป็นสเปค
คือจักรยานจะแพงไม่แพงอยู่ที่1เฟรม
เฟรม
ยี่ห้อก่อนเลย
ใช่ครับ
ยี่ห้อถ้าเกิดมาจากต่างประเทศหรืออะไรอย่างนี้
ใช่แบรนด์เนม
ก็คือแพงหน่อย
ครับ
2คือเฟรมก็คือเป็นเฟรมคาร์บอนเฟรมเหล็กเฟรมอลูมิเนียม
ใช่ใช่แบรนด์เนมใช่ครับผม
อลูมิเนียมมีหลายเกรด
ใช่
มีท็อปอลูอีกมีอลูธรรม้ดา
โอ มี มีเขาบอกว่าเป็นอลูจริงแต่เนื้อข้างในแล้วมันอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็ได้
อลูเกรดไหน
ใช่ครับผม
ถ้าเมืองนอกอลูเกรดดี
ใช่
มี ตะเกียบเป็นคาร์บอนอีก
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็ล้ออีกล้อยี่ห้ออะไรอะไร
ใช่ มันเป็นสาย
อะไร นะแล้วก็อีกที่สำคัญที่สุดคือชุดขับอีก
ใช่ครับ
ชุดขับก็คือว่าไอ้
เนี่ย
มือตบอันนี้เขาเรียกมือตบแต่ก่อนผมไม่รู้หรอกคุณน่ะสอนให้ผมมือตบ
อ่า มือ <laughs> ไม่ไม่ใช่อะไรนะมือตบนะมือตบ
นะ แล้วก็มี shifter ใช่ไหมแล้วก็มีจานแล้วก็มีชุดขับก็คือตีนผีทั้งหมด
ใช่ครับ นี่ นี่
นี่เชื่อไหมตอนนั้นอ่ะผมเรียกอะไรไหม
อะไร
ผมไปทำคลิปนะ
ตีนผีผีตีน
ผมเรียกตีนผีหลังตีนผีหน้าเขาฮากากเลย
เดี๋ยว
เขาบอกเขาบอกว่ามีด้วยเหรอตีนผีหน้า
เขาบอกเขาเล่นมุกใช่ไหมพี่ เออมีดิ
โอ้เฮ้ย มีได้ไงก็นี่ไงอันนี้ตีนผีหลัง
เออก็นี่ไงเออตี
เขาบอกว่ามันคือสับจานหน้า
อ๋อ
ผมใจหายแวบเลยเฮ้ย
ใช่
เรียกผิดเว้ยเขาบอกว่าเขาก็เลยมาแนะนำผมว่าเขาเรียกสับจานหน้าไอ้ข้างหลังเขาเรียกตีนผี
ครับ
ถูกไหม
มาดูไปเรื่อยๆมาดูไปเรื่อยๆนี่ยี่ห้อนี้ก็ มีคนนิยมนะพี่
ลิตลี่ เห็นบอกของเยอรมัน
ตัวนี้ สวยนะใช้ได้เลยนะ
ก็ของต่างประเทศงั้นเลยนะ
ครับใช่ นี่
ผมมาซื้อนี่3คันแล้วนะก็คือ Specialized Cannondale
สามคันเลยเหรอ ครับ
แล้วก็ Bianchi ลูกชายชอบมากเลย
ตัวนี้โชว์เลยอ่ะตัวนี้คันนี้โชว์เลยใจแอน
เนี่ยนี่
TCR
อย่างเงี้ยไม่ใช่ธรรมดานะ อย่างไอ้พวกตีนถีบเนี่ยอันนี้เขาเรียกตีนถีบใช่ไหม
อ่ะ
ผมไปดูที่ตลาดนัด TOT มือสองเป็นพันเลยนะ
เป็นพัน
อย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ใช่แบบ
ไม่ใช่ว่า100 200ไม่ใช่ของจีนว่างั้นเถอะ
เฮ้ยผมว่าเฮ้ย แล้วอย่างคลิกเนี่ย
คิดอ่ะ
ยิ่งอย่างคลิกเนี่ย อันนี้ไม่อันนี้คลิกไหมคลิกไหม
คิด
ที่ติดรองเท้าคลิกอ่ะ
คิด
ไอเนี้ยเป็นหลักพันเลยนะหลายพันเลยนะ
ครับ ใช่ แต่มันต้องหารองเท้าให้มัน
ของใหม่อ่ะ ใช่
คู่เข้ากัน
ให้มันเข้ากัน
ใช่
ไม่ใช่ถูกๆนะตีนผีก็เป็นพันกันแล้วนะแล้วอย่างพวกสเต็มพวกนี้นะ
เป็นใช่
แฮนด์อีก
ครับ เนี่ย
เนี่ยทั้งคันน่ะ10,000 กว่าบาท
หมื่นกว่าบาทเองเหรอ
ใช่
อันนี้ผ้าพันแฮนด์นี้ก็หลักร้อย
แค่ผ้าพันแฮนด์ก็300-400แล้วของถ้าเกิดของธรรมดาก็300 กว่าบาท
ครับ
แต่ถ้าของดีๆอย่างเงี้ยน่าจะมาของดีๆ 500-600เป็นพันแล้ว
500 เป็นพันนะ ครับ
ถูกป่ะ แล้วเนี่ยเขาขายคันหนึ่งเนี่ย10,000 กว่าบาทเนี่ย รวมทั้งคันนะ
เขาสวิตให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่เขาทำให้หมดเลย
ใช่ใช่เขาตัด แต่งแล้วถ้าเกิดมีปัญหาเดี๋ยวเอามาให้เขาดูให้
อ๋อ
เขามีแต่วันนี้พี่เชงแกไม่มา
อ๋อครับอันนี้เนี่ยก็ชุดขับ
ใช่
105แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็น ปีไหนยังไงนะมันมีหลายปีอันนี้ก็
ดูดอกยางไหมดอกยางยังมีดอกอยู่เลยนะยังสภาพนะพี่คันนี้ใจแอน
ครับ ผมไม่มั่นใจว่าผมแต่ก่อนอ่ะผมก็ขี่ใจแอนอยู่
นี่ อันนี้ก็ดีนะนี่ หลักอานยังเนียมอยู่ไหม
ครับ
นะอันนี้เขาเรียกว่าเบาะไม่ใช่หลักอานนี่ผมเรียกผิดทุกทีตรงนี้หลักอานอยู่ตรงนี้หลักอานเป็นคาร์บอนเลยไหม
อันนี้หลักอาน หลักอานเป็นคาร์บอนใช่
ถ้าเขียนว่าใจแอนเงี้ยน่าจะแท้เนาะ
ใช่ของแท้
ไม่น่าจะมีปัญหาแหละโอ้แต่คันนี้สวยนะใจแอนเนี่ย
สวยนะใช่ดูเนียนกริบเลย
เขามีบาร์โค้ดติดเขาจะไปดูก็ประมาณ 10,000 กว่าบาท
เพราะว่าอ๋อเขาทำเป็นเลขกำกับไว้ใช่ไหม
ใช่ใช่กำกับไว้เขามีราคาบอกแน่นอนเลย
จะได้ไปบอกว่าตัวนี้เท่าไหร่ยังไงอะไรเงี้ยใช่ไหม
เนี่ยดูขนาด ลูกปืนเขาเป็นแบริ่งไหมแบริ่งเนาะ
ลูกปืนนี้ผมไม่มั่นใจนะพี่
ถ้าดูลักษณะแล้วก็น่าจะแบริ่งเนาะทำไมสมัยก่อนคุณก็ใส่ล้อใส่อะไรอยู่เนี่ย
ไอ ใส่แต่ผมไม่มั่นใจว่าตัวนี้มันเป็นล้อที่มากับตัว
เนี่ยนี่ดิ
รถมันไงพี่
ดูที่ปลดนะ
ใจแอน
ที่ปลดยังเป็นอันนี้เลยเนาะ เนี่ย ล้อยังเป็นใจแอนเลยไหม
ใช่ครับนั่นแหละ
เห็นปะ เนี่ย
อันนี้มัน30 33หรือ35มิลนี่แหละขอบล้อมันผมไม่มั่นใจ
ขอบล้อยังใจแอนเลยนะ
ใช่ครับ
แต่คันนี้สวยมากเลยนะใจแอน
ลองดูเวลาซื้อพี่เวลาซื้อลองดูขอบล้อนิดนึงเพราะว่าบางที เขาเรียกว่า การใช้งานอ่ะมันสึกไม่สึกอ่ะ
อ๋อ
เพราะว่าอายุการใช้งานอ่ะมันก็จะมีผลใช่ครับ
มันมีรอยไหมใช่เพราะว่าเราตอนจับเบรกใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าเราบีบมากๆอะขอบล้อมันบางแล้วมันก็จะทำให้เวลาตกหลุมหรืออะไรเงี้ยมันก็จะคดดุ้งง่ายอะไรเงี้ยก็ลองดู
มันก็จะบางลง สะดุ้ง อ๋อ อ๋อก็ดูแต่ผมว่ามัน ไอ้นี่มันยางนะไอ้นี่มัน
เนี่ย มัก
สเตนเลสนะไอ้นี่มันอลูมิเนียม
ใช่ใช่ ยางบางทียางมันเป็นยาง
ของดี
ของจีนอ่ะมันแข็งอะพี่
อ๋อแข็ง
มันก็จะมีทำให้ผลขอบล้อมันสึกได้
เนี่ยดุมล้อสวยนะ
สวยสวย
แต่ละคันคุณว่าเป็นไงล่ะแต่คุณดูแล้วภาพรวมแต่ละคันเป็นไง
ก็ จับต้องได้ราคาใช่ครับเต็มที่
ก็โอเคไหม แกบอกถูกสุด 8,000 ก็มีนะ
บางครั้งก็มีอ่ะ
8-9,000 ก็มี
มีเบาะนี่ก็หลายร้อยแล้วพี่
อ๋อ โอ้ยเฉพาะเบาะเป็นพันแล้วไม่ใช่หลายร้อยผมไปเจอเบาะ
มีเบาะ อืม
ของแท้ๆ 4-5,000 เลย
ครับ
จากนอกอ่ะ
อืม
เนี่ยเนเน่7ของผมก็เนเน่7นะที่เอาไปแต่คนละสี
ตอนนี้เขามี เฉพาะที่เอามานี่คือจะ เน้นหลักๆก็คือเป็นเสือหมอบอย่างเดียวใช่ไหมพี่
เน้นเสือหมอบใช่แล้วเขาเปิดตู้ทุกเดือนเลย
เปิดตู้ทุกเดือน
แต่ว่าช่วงนี้เปิดแล้วหายเปิดแล้วหายเลย
ช่วงนี้ อ๋อของมัน
คือ มาตั้งไว้แล้วคนยกไปทั้งตู้
บางทีเขา
<laughs> ไม่ใช่เขาเหมามีคนมาเหมา
มีนั่นด้วยเหรอ
นี่มีคนมาเหมามีคนมาซื้อมีคนมาซื้อไปขายต่อแล้วก็มีคนมาซื้อไปใช้ด้วย
ครับ
เนี่ยอย่างแคนนอนเดลเนี่ย
อย่างนี้ แค่นั้นเดียว
นะยี่ห้อแชมป์นะแคนนอนเดลเนี่ยผมเห็นมีคลิปนึงเนี่ยชื่ออะไรไม่ได้แชมป์อ่ะ
ครับ เนี่ยมันจะมีพวก aero มีพวกแบบสายที่เขาเอาไว้ ปั่นทางเรียบปั่นขึ้นเขามันมีหลายแบบนะพี่แล้วแต่ว่า
เออ
แล้วแต่เราชอบแนวสไตล์ไหน
อือฮึ
ก็ลองดู
แล้วเป็นไงล่ะคุณว่าโอเคไหม
สวย ไปเดิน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 ไปข้างหน้าเลยพี่
เอาเลยผ่านกล้องผมไปเลย
ผ่านไปเลยเหรอ
ผ่านไปเลยผ่านได้ตามสบายผมมุมนี้ผมชอบ <laughs> อ่ะ มุมนี้มันเห็นชัดดีกว้างดี
ตัวเนี้ยผมชอบสีแดงเจ็บ
โฟกัสของไอ้นี่ชื่อเหมือนชื่อลูกผมเลยของเยอรมันไง
ใช่ มันเจ็บดีพี่
นี่นะเห็นแบบเนี่ย105
นี่นะ
groupset เลยนะพี่แกบอกเนี่ย1อันนี้อะไรเนี่ย
โซล่า
โซล่าไม่ใช่105 โซล่า
อันนี้โซล่า
groupset
ใช่ ถ้าเอาเฟรมไปแล้วก็ไปซื้อ
โซล่านี่ 9เกียร์ก็เราค่อยไป up ตรงนี้
ชุดขับมาเดี๋ยวนี้มัน11 speed แล้วมันเหมาะสำหรับ ที่มันเพิ่มไปอ่ะเพราะว่าเท่าที่ผมทราบมันก็คือเหมือนทำให้มันความถี่อ่ะมัน
อ่าฮะ
ลดช่องว่างลง
ลดช่องว่างลงมันก็จะเบาขึ้น
ใช่ ปรับได้มัน smooth ง่ายขึ้นอะไรเงี้ย
อ๋อหมายถึงว่าถ้าช่องว่างมันลดลงตอนเราปรับมันจะนิ่มจิ๊ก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 
ใช่มันจะไม่ห่างกันเกินไปเหมือนมันไม่กระโดดอ่ะพี่
แต่อ๋อเข้าใจละ แต่ถ้าเกิดมันห่างๆตอนเราปั่นบางทีแคลก
ความรู้สึกเราจะรู้เลยโดยแบบมืออาชีพนะผมไม่ใช่มือ
แคลกใช่ไหม โอ้แล้วนี่ลิลลี่ตัวนี้โค้ง
ใช่รับลม
เป็นไง
ใช่ ตัวนี้เฟรมสวยตัวนี้เฟรมสวย
อ่ะเดี๋ยว ลอง คันนี้เท่าไหร่ครับ ลอง search ราคาสักหน่อย เนี่ยครับต้องแบบคันโฟกัสเนี่ยเขาบอกว่าสวย
15,000
15,000อ่ะเนี่ยเราจำราคาได้15,000 โอเคไหม
เฟรม มัน ใช่
คุณว่าโอเคไหม
สวยมากเลย
solar groupset เลยนะ
ใช่ครับ
สภาพนะเห็นไหม
อันนี้มันไซส์ไหนครับพี่ ดูขออนุญาต
ไซส์คุณได้เลยนะผมว่า
ผมอ่ะ นี่ไต้หวันไม่อีไต้หวัน
มีไต้หวันเลย
ไต้หวัน
ไอเนี่ยเข้ามาเนี่ยไม่มี made in China นะ
ครับ
ที่เข้ามาเนี่ย คือ
เยอรมัน
โรงงานใหญ่ๆเขาอยู่ที่ไต้หวันนะ
อ๋อ
โหนี่วัดอย่างนี้เลยนะฮะ
อ๋อ
57
17 57
57คุณขี่ได้ไหม
มันสูงไปสำหรับผม
ไม่ วันนั้นที่ผมมาลองนะผมไม่ได้สนใจเลยว่าจะเป็นเท่าไหร่ผมขึ้นคล่อมเลย
ขึ้นคอมเลย
คล่อมได้เอาเลย ผมคิดอย่างนี้เลย นั่นเนี่ยสวัสดีครับ
เดี๋ยว
นี่ก็เป็นเฮีย พาพอดีเพื่อนเขาอยู่สาย healthy เลยพามาชมจักรยาน
อ๋อ ครับเชิญครับ
เขาเป็นคนที่สอนผมขี่เสือหมอบ
อ๋อ
เป็นคนเปิดโลกเสือหมอบให้ผมเลยคันแรก
โอ้โหครับ
ครับ
แต่เขาเป็นคนนักแต่งจักรยาน
อ๋อ
กวนเขาเนี่ย แล้วเขาก็ไปขี่กันมา
ชอบขี่ชอบขี่
ครับ
ตอนนี้ตั้งแต่ลูกเขามีลูกแล้วลูกเขาว่ายน้ำเขางดขี่ไป 3-4 ปี
อ๋อ
แล้วตอนเนี้ยเขาเห็นผมกลับมาขี่เขาเป็นคนสอนผมผมขี่เขาเลิกตอนนี้เขาจะมาขี่
ครับ อ่า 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 <laughs> ครับ
ก็เลยพามาดู
กำลังออกกำลังกายแบบ เต็มรูปแบบว่าจะไป
ไปกีฬา
อ๋อไตร
กีฬาไป
นั่น
กีฬาครับ
ครับ
ของเราก็มีจักรยานไตรกีฬาด้วยนะแต่แบบขายไปแล้วสองสามคัน
ต้องไปกีฬาต้องติด
อ๋อเสียดายไม่ได้
เป็นไซคอร์สเป็นแบบว่าเสือหมอบแล้วแต่
มีแอร์มา
ยางเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าแนว ใหญ่หน่อยจะเป็น แนวเสือภูเขาอ่ะ
อ๋อ
เราเอาพวกนี้มาติดได้ไหมฮะถ้าติดไอตัวที่
ติดได้
ได้
ได้เหมือนกันใช่ไหม
ซื้อมาใส่เหรอ
ได้ได้
ซื้อใส่เอาเขาทำช่อง
ใช่
healthy ด้วย เกี่ยวกับว่ายน้ำเกี่ยวกับออกกำลังกาย
อ๋อ อ๋อดี
ก็เลยนึกถึงก็เลยเอ้ามาเขามาถ่ายจักรยาน
เฟรมนี้สวยนะ
อืมครับ
ตัวนี้ซ่อนสายด้วยพี่
เนี่ยฮะ
ครับ เป็นริดเล่ตัวใหม่
ติดตัวใหม่ด้วย
สวยเนาะ คือเขาจะรู้เรื่องมากกว่าผมเยอะเลย
ครับ
ผมมานี่ผมไม่รู้อะไรเลย
ไอ้พวกนี้บางที ของแต่งนี่แพงกว่ารถอีกนะ
ฮะ ใช่ครับ
ใช่ครับ
นี่ผมไปเดินตลาด TOT เนี่ยอย่างเงี้ยตอนแรกผมคิดว่า
คนที่ซื้อไปนี่แต่งเป็นแสนเลย ครับ
ไม่มีอะไรนะ
ครับ
แต่ผมไปดูเขาเป็นพันเลยเนี่ย
อืม
เขาขายกันเป็นมือสองเนี่ย
ใช่ใช่ของแท้มันติดรถอะไรพวกเนี้ยครับ
เฉพาะดุมล้อเนี่ย 2-3 พันกันเลยอะ เบาะเงี้ยของแท้ติดรถเนี่ย 4-5
ครับ
เฟือง
พัน
ใช่
ก็ยังใหม่เลยอ่ะ
ครับ
เหมือนไม่ได้ใช้มาเลยอ่ะ
ครับ ของเราจะเป็นรถประมูลมาครับ
อ๋อ
ประมูลมาจากประเทศญี่ปุ่น
ครับ
คือรถที่ญี่ปุ่นมันจะมีหลายเกรดครับคือรถที่เขาทิ้งก็มี แล้วก็เขาก็ไปเก็บมาคือไปซื้อเหมาแบบเป็นต้งมา
อ๋อ ครับ ครับ
แต่ของเราเนี่ยจะเป็นรถเพื่อประมูล แล้วเวลาส่ง
สังเกตมา
ครับเวลาส่งมาเนี่ยจะส่งมาเป็นคันๆเลยคือใส่กล่องคันใครคันมัน
อ๋อไม่ได้แบบ
ไม่ยำ
ไม่
ทุน
มา
ของเราจะใส่กล่องมาแบบนั้นเลยครับ
ยำมาแล้วมาใส่
กล่องแบบกระดาษนั่นแหละ
ครับ
คันใครคันมันเลย
ใช่มี คนสงสัยเหมือนกันว่า
ครับ
อะไรนะรถเนี่ย ยำมาเฟรมนู่นแล้วก็เอามาประกอบล้อ
อ๋อไม่
ไม่ใช่
โอน
คันใครคันมัน
คันใครคันมัน
มาถ้ามาอย่างนั้นคือคงต้องมีคนงานสัก20
นี่แหละ
คน30 คน
ใช่
แต่อันนี้คือจะถอดล้อหน้ามาเพื่อสะดวกว่าใส่กล่องถอดล้อหน้ากับถอดแฮนด์
ตัวนี้ถอดมาได้ไหมครับ
ไม่ถอด
ไม่ถอดหรอ
ครับถอดล้อหน้ากับแฮนด์อย่างเดียวแฮนด์นี่สำหรับว่าพับใส่ครับใส่กล่องมา
อ๋อมันจะง่ายมันจะขนส่ง
ครับ เชิญครับ
ครับขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ
สมัยก่อนคุณไปปั่นเป็น100 โลเลยมั้ยเหรอ
สอง
ปั่น 200 โล
สอง 200
ปั่นอะไรนะ อเด็กอะไรของคุณอะ
เอาเด็กบ้างไป
ออแดกใช่ไหม
อะไรนะ
ไม่
ไปวัดห้วยมงคลบ้าง
คุณต้องวัดอีกเหรอคุณ
วัดดิ
ระดับนี้คุณคล่อมปุ๊บคุณคล่อมได้คุณขี่ได้เลยไหมเหรอ
มันจะมีไซส์ของมันอยู่พี่ผมส่วนมากผมจะเป็น
เหรอ คือผมบ้านๆเลยอ่ะ
50ผมไซส์50
ผมไม่สนใจไซส์เลยผมมานั่งคล่อมถ้าผมคล่อมได้นั่งได้ลูกผมได้ผมก็เอาเลยอ่ะผม
ไม่มันเวลาปั่นไปไกลๆอ่ะ
ลูกทุ่งอ่ะ เหรอ
มันจะมีรู้สึกความรู้สึกล้า
เหรอเราก็เปลี่ยนในพวกนี้เอาถ้ามันยื่นหน่อยแล้วก็เปลี่ยนให้สั้นลงอะไรเงี้ยอ๋อ
ขาไงขาไง
เหรอ
พูดถึงขาเวลาค่อมอ่ะเวลาเขาวัดอะเขาเอาหลักอาน
ใช่อ่านคล่อมขาไม่ให้มันตรงเป้า
อย่างตรงนี้ใช่ไหม ถ้ามันได้ก็คือโอเค
ก็พอได้แล้ว
ผ่านแบบเขาเรียก
ผ่านไปช่วงหนึ่ง
fitting แบบเขาเรียกอะไร fitting แบบบ้านๆอ่ะ
อ่า อ่า
ไม่ต้อง
ก็คือถ้าได้คราวนี้เราก็มาเริ่มเอื้อมไกลไหมไม่ไกลคราวนี้ถ้าเกิดเอื้อมไกลไม่ไกลเราเปลี่ยนได้
ไปคำนวณอะไร ใช่ stem stem
ถ้าเราเปลี่ยน stem ให้ยาวขึ้นสั้นลงได้ถ้าเกิดจะเอื้อมไกลเอื้อมเข้าแล้วก็หมุนคอได้ขึ้นมาหน่อยนึงหมุนนี้หน่อย
ได้ ได้แล้วแต่ชอบ อืม
แล้วก็เพิ่มตรงนี้สูงต่ำได้
ครับ
หลักอานขึ้นได้หมดโอ้โหหลักอานนี่สวยนะ
ไอ้สวยๆเนี่ยรายนี่ไงที่ผมบอกว่าที่คันที่อยู่คันนี้นานเพราะอะไร
อืม
มันซ่อนสายแล้วก็เฟรมเนี่ยมันเป็น
เออ
aero
อ๋อนี่อันนี้เขาเรียก
นี่
frame aero ก็คือตัดตัวถังตรงนี้
aero ใช่ครับผมเวลามันปั่นหมุนมันจะเป็นแบบ aerodynamic อ่ะมันไม่ได้ใช้ความเร็วมาก
ล้อก็ล้อทางเรียบด้วย
ใช่ครับแต่ถ้าขึ้นเขาอ่ะพี่
ล้อความเร็ว เหรอ
ขึ้นเขาควรจะเป็นแบบนี้
อ๋อ
ขึ้นเขาจะเป็นอย่างนี้
แต่นี่เฟรมอลูเนาะ
ครับเฟรมมารู
คันนี้เท่าไหร่อันลิตเล่นี้20,000นะ
<laughs> อย่างนั้นพอเห็นของนี้
พอทุกอย่างมันลงตัว
เข้าตัวมันก็ราคามันก็จะเพิ่มมาอีกหน่อยนึง
เอาถูก แล้วถ้าของใหม่ล่ะ
โอ้ยไม่ต้องพูดถึงพี่
คุณว่าของใหม่เท่าไหร่เล่น
น่าจะเกือบแสนนะ
อย่างเงี้ย เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ
จริง
แล้วอันนี้ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยอันนี้ตะเกียบ
เพราะมันเป็นการดีไซน์ของเขาไง
เป็นคาร์บอนใช่ไหมฮะตะเกียบคาร์บอน ของใหม่เกือบแสนเลยนะ ผมว่า
เป็นแสนนี่พี่
ฮะเอาผมเชื่อคุณเพราะว่าคุณอ่ะอยู่ในวงการ
รา
ลดได้อีกใช่
คา ขอให้มาหาพี่เขาแล้วมาคุยรายละเอียดว่าถูกใจยังไงอะไรเงี้ย
ใช่
ต่อ
อ่ะคุณ
นะให้ผม
อย่าง Cannondale ผมซื้อไปละคันหนึ่ง
เป็นยังไงบ้างพี่ความรู้สึกพี่ขี่ไป
ใช้ดี โอ้โหมันบอกไม่ถูกอ่ะ
ต้องซื้ออีกคัน
ฮะผมมี3คันแล้วนี่ Specialized คันหนึ่ง Cannondale แต่ผมไม่ได้ขี่ผมขี่ Bianchi
Cannondale บางก่อนสมัยก่อนที่ผมขี่แรกๆนะเขาเรียกว่าอะไร Cannondale 10 Cannondale frame อย่างดีนะเขาบอกว่า ผมก็ ชอบนะ
บางที feel มันต่างกันเนาะ feel มันไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
วู้นี่คันตัวนู้นสวยไหม
ก็ได้
นี่แหละคันที่ผมเอาไปสีดำแต่เป็นนี่แหละเนี่ย
อ๋อ
เขาเรียกอันอะไรนะ
อัลต้า
อัลต้านี่แหละเนี่ยแหละรุ่นเนี่ยคอนี้แหละ
ครับ
แต่ว่าของผมเนี่ย อันนี้มันโค้งนะ
ครับ
มันไม่ใช่ตรงอย่างนี้นะมันโค้งบิดมาเลย
อ๋อ
เห็นไหม
นี่ที่พี่เห็นเฟืองไหม
เออ
เฟืองเนี้ย มันเป็นทางเรียบ
อ๋อเฟืองเล็ก
เฟืองเล็กทางเรียบ ถ้าเฟืองใหญ่อันนั้นเห็นแจนไหมมันก็เป็นเฟืองเล็กสำหรับทางเรียบ
อ่าฮะ ทางเรียบ
แต่ถ้า
ถ้าขึ้นเขา
ขึ้นเขา
เฟืองใหญ่หน่อยอย่างนี้
ก็อย่างนี้หน่อย อันนี้มัน
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ก็คือว่ามันต้องใหญ่หน่อยขึ้นเขา
ใช่ขึ้นเขา
ใช้จานเล็กและเฟืองใหญ่
จานเล็กใช่ครับ
ที่ผมซื้อต่อพี่กุลแกติด
สามจาน
สามจานเลย
ผมเป็นคนติดให้เอง
จริงอ่ะ
จริง
คือแกจะขึ้นเขาขนาดไหนวะที่จริงแค่2จานก็อยู่แล้วนะ
แกแบบว่า
คือ ปรับไปที่เฟืองใหญ่แล้วจานเล็กก็อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
แกเล่นซะ จิ๋วเลยอ่ะ
ผมซื้อมาเองแล้วผมเป็นคนติดให้แกเอง
เหรอ เหรอ
ใช่
ก็คือเอา3จานเลย
ใช่สามจานเลย
จะได้เบาแรงตอนขึ้นเขา
ใช่เพราะว่าปั่นขึ้นเขามันจะได้แบบรอบมันจะได้แบบ ไม่หนักเกินไป
ผมไปปั่นที่สกายเลนใช้จานหน้าเล็กจานหลังใหญ่ ขี่ไม่ไป
อ๋อมัน
มันแบบหมุน
รอบขา
หมุนสักขาหลุด
ใช่
รูดแทบล้มอ่ะ
มา แล้วยังมีอีกไหมเนี่ย
ฮะ
ยังมีอีกไหม
มีเยอะเลยนู่นในตู้ก็มี
อ๋อนู้นนี่เหรอ
นี่คุณ
ครับ
โกดังนู้นยังมีโกดังหนึ่ง
ตรงนู้นก็มีอีกเหรอ
อันนี้โกดังหนึ่งนู่นอีกโกดังหนึ่งที่เห็น
อ๋อมีสองโกดังเหรอ
2แล้วมีอีก
อุ้ย งั้นขออนุญาตไปดูหน่อยนะ
อ่ะไป
อยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้วอยากได้ไม่ใช่หรอก
ฮะ เอานะคุณมาซื้อตรงนี้ไม่ผิดหวังเพราะตอนแรกผมโอ้โหผมก็ว่าทุกวันนี้ผมขี่มา5 เดือนแล้วนะ
อันนี้ Cannondale 8
โอ้รู้อีก
อ๋อนี่ไง
อ๋อใช่มันเขียนอยู่แล้ว
นี่
ออเบียสก็สวยนะ
เนี่ยใช่
รถเยอรมันมันทำอย่างเงี้ยออเบียสเยอรมันป่ะ
ไม่รู้ว่าผมไม่มั่นใจว่ายี่ห้อประเทศอะไรนะไม่กล้าตอบกลัวตอบผิด
เออใจแอนนี้ไต้หวันแน่นอน
นี่ไงที่มีคนเขาถามว่า ใส่แฮนด์แบบใส่เสือหมอบแล้วจับแบบนี้ได้ไหมเนี่ย
อ่า
ก็เนี่ยง่ายง่ายๆแบบนี้มีเบรกหน้าเนี่ยสมมุติว่าเราเมื่อยใช่ไหมสมมุติเราปั่น
มีเบรกด้วย
ปั่นอย่างเงี้ยมันเมื่อยหลังปวดหลังก็มาจับอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
จับอย่างเงี้ย
ได้อีกแบบหนึ่ง
ได้แบบนึงแต่ถ้าเกิดเมื่อยอีกมาจับนี้แต่ทีนี้เวลาจะเบรกทำไงอ่ะ
จับงี้ ก็ต้องกระโดดไปตรงนี้
ก็มานี้ไม่ได้
มันบางทีไม่ทัน
ก็ ไม่สะดวก
ฉุกเฉินก็คือติดตรงนี้ให้ด้วยโอ้
ไม่สะดวก ใช่ครับก็เลยซื้อตัวนี้มาเพิ่มแล้วก็
สำหรับมือใหม่ว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้น
แต่ถ้ามือเก่าเขาคงเปลี่ยนทัน
มือเก่า ก็
มือเก่าเขาจับตรงนี้ถ้าเกิดสมมติมีอะไรฉุกเฉินเขาล้มเลย
ไปเลย
<laughs>
โอเค
นี่ในตู้ถ้าเกิดสมมติมีคนมาจองเขาก็จะเอามาไว้ในตู้
อ๋อเก็บไว้ให้ในนี้ใช่ไหม
เก็บไว้ให้อย่างดีเลยเก็บไว้เรียบร้อยสมมุติมีคนโทรมาจอง
อืม ครับ มีหน้าร้านด้วยหน้าร้านมันมี
นี่ทะลุออกหน้าร้านตรงนี้ลองไปดูหน้าร้านไป
ไหนเนี่ย
มีเบอร์โทรหน้าร้าน
ไหนเอ่ยถ้าเกิดใครสนใจใช่ไหม
เนี่ยผ่านมาก็เห็นแล้วนู่นนู่น จะมีจักรยานเนี่ยแขวน
อ๋อ
เนี่ยทะลุมาฝั่งนี้
อ๋อที่พี่เห็นเพราะว่ามีจักรยานนี้ใช่ไหม
ใช่นี่แหละ เนี่ยแล้วนี่เห็นไหม มีเบอร์โทรตรงนี้
อ๋อ ระวังรถนะพี่
เนี่ย
อ๋อขายจักรยานมือสองญี่ปุ่น
ป้ายใหญ่เลย
022494749
นั่นน่ะ
022494750
เราเดินเข้าทางนู้นไงทางซอยตรงนู้นทางหลังจอดรถง่าย
อ๋อแล้วก็ทางนู้นใช่ไหม
เข้าทางนู้นอันนี้คือหน้าข้างหน้า
ไม่ใช่ว่ามีแค่อะไรจักรยานอย่างเดียว
ห ลุยการนัวนะ
ครับ มีทั้งอะไรพวก
ใช่รถยนต์
เชียงกงรถยนต์
ใช่เนี่ยอันเนี้ยถ้าเกิดคนสมมุติว่าเขาจองหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะเอามาย้ายมาไว้ตรงนี้ก่อน
ครับ อ๋อ
นะ
ก็เข้าท่านะ
ฮะ
ก็เข้าท่า
สนใจ
เดี๋ยวรอเ
ชวนเพื่อนมาซื้อดิชวนถาม
ดี๋ยวผมจะไปแชร์ในกลุ่ม
ตอนก่อนคุณยังไม่ได้มาเดินใช่ไหมถามจริงไม่ได้มาใช่ไหมตรงนี้
ไม่เคยมาจริงๆผมมาอีกที่หนึ่ง
เห็นคุณบอกคุณเคยมาแล้ว ฮะเห็นไหม
ผมมาอีกที่หนึ่ง
ผมบอกว่าคนละที่
เออ
ถามพี่กุลน่ะพี่กุลไปดูจักรยานที่พระราม3ยังเคยไปแล้ว
เคยไปแล้วไปที่เดียวกัน
ไม่ใช่ที่นี่
แต่คนละที่กัน
ผมรู้ว่าไปอีกที่หนึ่ง
ใช่
ที่แอดบอกอ่ะ
ใช่
ที่ไปซื้อบิสโตนมา
ใช่ครับ
เนี่ยที่เนี่ยพวกคุณไม่เคยมาหรอก
รถไฟฟ้ารถอะไรเงี้ยใช่แต่ตรงนี้ไม่เคยมาไม่รู้ด้วยซ้ำใช่ครับแต่คันนี้
ใช่ไหม นี่อ่ะ
ชอบสุดอ่ะ
จองอ่ะ เฮ้ยไปสกายเลนกันคุณรับรอง feel เดี๋ยวนี้เจริญนะ
สวยมาก
เดี๋ยวให้แฟนขี่ที่หาคันเล็กๆให้แฟนขี่ผมว่า
ไปดูคันนู้นต่อเดี๋ยวอดใจไม่ได้
ฮะ
เดี๋ยวอดใจไม่ สอยกัน
ผมว่าแฟนคุณชอบแน่เลย
ชอบชอบแต่มันไม่
ช่วงนี้รถน้อยครับ
ครับผม
ก็ของใหม่ก็เหลือไม่กี่คัน
ครับ
แต่
น้อยน้อยมาก
ก็ยังสวยๆนะฮะ
ครับ
ก็ยังพอเป็น
ขายไปเยอะครับเขาบอกมาจาก YouTube มาจาก YouTube
คือ เพราะว่าเดี๋ยวเปิดตู้เรื่อยๆเปิดตู้เรื่อยๆ
เยอะเลยครับ
เปิดทุกเดือน
ครับ ประมาณเดือนละครั้ง
เดือน มาทีละตู้คอนเทนเนอร์นี่มันใส่ได้กี่คันนะพี่
มาเราไม่ใส่ตู้ใหญ่ๆนะครับคือเรา มากับของอย่างอื่นด้วยครับอะไหล่พวกเนี้ยครับก็มาครั้งหนึ่งประมาณ20
อ๋อ แบบ
คันประมาณนี้
20 คันเองนะ
ประมาณ 20
ก็เห็นบอกรอบที่แล้วมาแป๊บเดียว
ครับ ครับเดียว
20 คันไม่เยอะเลย
คน
มีแบบโอ้โหรุ่นดี
คนต้องการมากกว่า
โทรมาเช็คทุกวันเลยไหมมายังเปิดยังเปิดยัง
ๆครับเข้ามาด้วยครับเข้ามาแล้วก็ มีรุ่นแบบ ถ้ารุ่นแบบดีๆเนี่ยส่วนใหญ่อ่ะ จะ สองประมาณ3 วันทั้งหมดแล้ว
ใช่
ที่เป็นคาร์บอนหรือแบบรุ่นแบบเป็นโคนาโก้เงี้ยโอ้โหแบบ
ตัวใหม่ๆอะไรเงี้ย
เขาซื้อไปขายเขาซื้อไปขายกัน
ยี่ห้อดังๆก็มีด้วยครับ
ไม่รู้
หรือว่าซื้อ
มีด้วยมีด้วย
มีหลากหลาย
ไม่
ครับ
แต่ที่บางทีซื้อไปให้เช่ามีนะ
มีสิ
ตามแหล่งท่องเที่ยวเขามีให้เช่าเสือหมอบกันแล้วนะที่ปั่นอ่ะ
ใช่ใช่ต่างจังหวัดอ่ะมี
รู้ไหมเขาคิดเท่าไหร่4 ชั่วโมง900 บาท
ครับ
นะฮะ
แต่เขาไม่กล้าเอาของดีๆไปให้เช่าอะครับอาย
ใช่ใช่
ใช่
เพราะคันหนึ่งนี่ของใหม่นี่4-5 หมื่นนะ
ใช่
คัน
ผมเห็นนะที่สกายเลนอ่ะคันละ 900ไอ้ลุกมั่งอะไรมั่งเนี้ยเทคเนี้ยแล้วคิดดูนะ
ครับ อ่า
มีคนมาเช่า10 ครั้ง 9,000 ได้คืนแล้ว
ได้ ได้
อืม
ซื้อหมื่นกว่าบาทเนี่ย
ได้
11 12 ครั้งได้คืนแล้วอ่ะ
ครับ
ที่เหลือเป็นกำไรหมดเลยอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
อืม
เพราะว่าเขาเช่ากันคันละ900เลยนะ4 ชั่วโมงไม่ใช่ทั้งวันด้วยนะ
จริงอ่ะ
เสือหมอบอ่ะเสือหมอบยี่ห้ออย่างเงี้ย ไม่รู้ทางเหนือมีด้วยป่ะนะฮะทางเชียงใหม่น่าจะมีเนาะที่เขาไปขี่กันอ่ะ
มี มีแหล่งท่องเที่ยวพี่มีหมดอ่ะ
เดี๋ยวนี้เขาให้นักท่องเที่ยวเช่าไงเสือหมอบอัปเกรด
ใช่ครับ บางที มัน
เพราะว่ามันตอนขี่ feel มันไม่เหมือนรถแม่บ้านเนาะ
ครับได้
ขี่ทางไกลๆอ่ะ
แนวว่าออกก๊วนนะครับไปด้วยกันเป็นไปทริปอย่างเงี้ยครับเยอะครับ
ฮะ วันก่อนผมมานะมีลุงจากพัทลุงมาซื้อที่เนี่ยนั่งรถไฟมาซื้อแล้วก็ห่อให้ทางนี้ห่อแล้วแกกลับไปตัวเปล่าแล้วทางนี้ห่อแกมาดูแกบอกว่าแกดูในคลิป
อ๋อ อ่า
แต่แกบอกว่าแกอยากมาเห็นด้วยตาตัวเองแล้วแกมาคล่อมเอง
ใช่ ครับ
แล้วแกก็มาซื้อ
คือดูไว้ก่อนเป็น guideline ว่างั้นเถอะ
อ่า
ดูแล้วแกเอาเลยแกจ่ายตังค์
ไม่คือดูในคลิปก่อนไงดูเป็น guideline แล้วก็มาดูของจริง
ใช่ แล้วแกก็มาคล่อม
ครับ
มาลองเฟรมมาลองปุ๊บแล้วแกก็จ่ายตังค์ซื้อให้ทางนี้ส่งให้แล้ว
ลองครับ
ครับ
แกก็ขึ้นรถไฟกลับ
ก็ดีนะผมว่า
แล้วไปรอรับ
คือถ้ามาลอง ที่นี่เลยอ่ะมัน จะโอเคสุดได้เพราะ
ตัดสินใจ ตัดสินใจได้ง่าย
ถ้า
บางทีเราเห็นน่ะ พอเราลองแล้วมันไซส์มันไม่ได้หรือว่าแบบว่า
ครับ
feel มันไม่ได้ครับ
เพราะถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยผมว่านั่งรถไฟมาก็ได้ถ้าเกิดมีธุระมากรุงเทพมาดู
ครับ
แล้วก็จ่ายตังค์ไว้ นะ
ครับ
หรือไม่ก็โอนตังกลับไปโอนตังมาแล้วก็กลับไปแล้วทางนี้ส่งให้
ครับ
มาดูเลยแล้วจองเลยแล้วก็เก็บให้ตู้
บางคน บางคนไม่มาด้วยนะ
ฮะ
จริงนะคือบางคนเนี่ย ดู YouTube ดูอะไรใช่ไหมเขาบอกว่าเอ้ยมีรถรุ่นนี้รุ่นนี้ไหมมีไซส์นี้ไหม
อ๋อเฟรมไซส์นี้
บอกมีเขาบอกช่วยถ่ายรูปให้เขาดูหน่อย
อืม
ครับ
เราก็ถ่ายแบบ ทั่วเลยนะ
เอาทุก
เกียร์เกอร์อะไรทับหน้าหลังอะไร
ทุกซอกทุกมุม ตำนงตำหนิมี
ฮะ
ถ้าอะไร
ไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ปึ๊บเขาเอาเลยนะเขาบอกว่าโอเคเอาคันนี้แหละ
อืม
ครับ
เขาโอนเงินมาเลยแล้วเราก็แพ็คส่งให้
แสดงว่าเขาขั้นเทพเลยอ่ะคือเขาบอกรุ่นเขารู้เลย
คือเขาดูด้วยภาพดูด้วยตา
ได้ได้
อ่ะอย่างคุณเนี่ยคุณก็รู้ใช่ไหมถ้าเกิดบอกว่าคันนี้ชุดขับนี้คุณโอเคแล้ว
ก็พอได้พอได้พอได้
เพราะจริงๆเขาบอกว่าอย่างอื่นเปลี่ยนได้หมดถ้าเฟรมมันโอเคนะฮะเขาก็จะเปลี่ยนเขานักแต่งเขาเปลี่ยนอยู่แล้วนี่
อืม
ผมเห็นที่
ก็เหมือนกับซื้อรถยนต์ไปแต่งอะพี่ ที่ชอบ
TOT นะเขารื้อมาเป็นชิ้นๆเลยแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นขายกันโอ้โห
ครับ ของเรานี่
ไม่เดิน
ถ้ามาจากญี่ปุ่นแบบไหนเราก็จะไปแบบนั้นนะถ้าเป็นล้อแต่งก็คือจะเป็นล้อแต่งเลย
ไปแบบนั้น แต่งไปเลย
เราจะไม่ได้ถอดไม่ได้ว่าสับเปลี่ยนเอ้ยเอาล้อแต่งออกมาอะไรพวกนี้
สับเปลี่ยนให้
ครับเอามาขายแยกอะไรอย่างนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่ก็คือถ้าคันไหนล้อแต่งก็แต่งคันไหนมีอะไรแต่งก็แบบนั้นเลย
ถ้าขายตามสภาพว่างั้นเถอะใช่
ใช่ขายตามแต่มันก็สวยทุกคันอ่ะ
ตามสภาพ
อืม นะมาดูฝั่งนู้นครับครับ
เดี๋ยวขอไปดูทางนู้นอีกนะฮะ
ครับ
ทางโน้นน่าจะมีเด็ดไหม
ฮะ
เด็ดกว่านี้ไหม